ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและช่วงนี้เป็นช่วงสอนทำอาหารเราก็สอนกันมาหลายๆอย่างแล้วบางทีเราก็อยากจะกลับไปโบราณบ้าง
ครับ
กลับไปสู่สมัยรัชกาลที่ห้า
ครับผม
ครับ
คือเนื่องจากผมเองเนี่ยจริงๆแล้วตระกูลผมเนี่ยมีประวัติอันยาวนานมาก
โอ้ยังไงครับ
ครับผมเอาเริ่มตั้งแต่วันเมื่อวานดีกว่าครับเพราะมันจะยาวไปไหมฮะ
โอ้โหนี่คุณไม่รู้เรื่องเลย ตระกูลผมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
โอ้โห
เลยไปหน่อยก็จะเชียงใหม่แล้วนะครับ
โอ้ยทำไมไปอยู่
โอ้นี่มันจังหวัด
อ๋อขอโทษขอโทษ
จังหวัดปัดโถเอ้ยวันนี้เราจะมาถึงเรื่องราวเก่าๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจริง
ครับ
เพราะเมนูนี้เนี่ยคนที่จะมาสอนเนี่ยนะครับคือคนที่พวกเราชอบและรักมาก
ครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้อ้อเขาเพิ่งพูดหยกๆเลยอาจารย์มาทีไรไม่เคยเอาเมนูง่ายๆมาให้พวกผมเลยแต่
ขอโทษ
ครับ
อาจารย์บอกเมนูนี้ง่าย
ครับ
เมนูนี้ทำได้แน่นอนอาจารย์ที่พูดถึงท่านคืออาจารย์อัมพรศรีพรพิทักษ์ดำรงท่านมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและเมนูที่ท่านจะมาสอนในวันนี้ก็คือน้ำพริกหนำเลียบ
ครับ ถูกต้องไอ้ยะ
คุณต้องชอบ
ชอบมากจีนจีนในไทยผสมกันซับๆแบบนี้
นี
เค่ยกินแต่แบบพวกข้าวผัดหนำเลียบนะผมยังไม่เคยลองเลย
อืมยังไม่เคย
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อันนี้ไม่ มันคือพูดตรงๆนะพี่อ้อคือมันไม่มีใครเคยมาทำ
ครับ
อืม
อ่า
แล้วก็ไม่เคยลองหนูก็เคยกินเหมือนพี่แหละ
อืม
ครับ
ผัดน้ำเลียบจานนึงครับ
อืม
อ่า
แต่ว่าน้ำพริกน้ำเลียบเนี่ย
ยังไม่เคย
ไม่เคย
ต้องลอง
นี่ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับอาจารย์อัมพรศรีพรพิทักษ์ดำรงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์มีแฟนเยอะนะฮะมีพออาจารย์ขึ้นมามีคนร้องตะโกนวู้ว้าววู้ว้าวอาจารย์จ้างมาเหรอครับ อาจารย์สบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยอาจารย์เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับกับข้าวกับปลานี่เก่งจริงเลยนะ
ก็เราก็พอดีโชคดีที่นั่นมีตำรับอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรา
ที่พระวิมลดาท่าน
ใช่ไหมฮะอ๋อเพราะว่าเป็นวังนะที่นั่นนะเป็นสวนสวนสวนสุนันทาใช่ไหมครับใช่ไหมฮะนี่ครับแล้ววันนี้ลูกศิษย์อาจารย์นะซึ่งเป็นคนช่วยอาจารย์ทำก็มานั่งแป้นแล่นอยู่ตรงนี้นะฮะสวัสดีเด็กๆสวัสดี
ได้ทำเอาไว้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีลูกอ่า
ยกมือไหว้ด้วยลูกสวัสดีก่อนคนดูดูทางทีวีมานั่งแป้นแล่นอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวก็ถามนิดอาจารย์ฮะ น้ำพริกหนำมะเลียบเนี่ยตั้งแต่สมัยไหน
ก็ตำรับนี้เขียนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ
โอ้โหเป๊ะเลย
นั่นไง เห็นนะมั่วๆแล้วถูกมั่วๆแล้วถูกเห็นนะ
เออ เออตรงกับประวัติเลย
เห็นมา เนี่ยเรื่องจริงเลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะอันนี้จะมีหนังสือประวัติเลยอะค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นเราจะไปดูพร้อมๆกันท่านผู้ชมครับและดูซิว่าทำได้ไหมการันตีว่าทำได้แต่ประณีตเหลือเกินเนียบนุ่มเหลือเกินเชิญชมครับ
อืม
นี่คือที่วิทยาลัยนะครับ เอาละครับเราจะมาดูกันนะฮะนี่ที่คณะใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ที่สาขาวิชาค่ะที่ห้องที่เด็กเรียน
สาขาวิชาเลยเราจะเริ่มต้นจาก
ค่ะอันนี้แกะ หนำเลียบแกะแต่เนื้อนะคะ
หนำเลียบเอามาแต่เนื้อ
ค่ะ เอาแต่เนื้อค่ะ
นะครับเม็ดไม่เอาอยู่แล้วอาจารย์
ไม่แข็งมากค่ะทานไม่ได้
ถ้าถ้าเม็ดเอามาตำนี่ผมก็ไม่กินแล้วอาจารย์นะขอบคุณมากอาจารย์เอาแต่เนื้อหนำเลียบมานี่คือ
เออ หมูเอามาเจียวค่ะน้ำมันหมูเจียวเอากากค่ะ
เราจะเอากากหมูท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็จะเจียวมันเพื่อเอากาก
เอากากหมูมาตำ
นะครับน้ำมันเราจะเอาไว้ต่างหากเดี๋ยวเราจะเอาเอากากมาใช้เราก็เจียวนี่อาจารย์ก็ทำให้ดูสดๆเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะยิ่งหอมยิ่งนวลนี่นี่นี่ได้กากมาแล้ว
ค่ะ หอมค่ะเจียวใหม่ๆ เนี่ยค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์นี่คือ
ค่ะ กระเทียมเอาทำทำกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียวใช้กระเทียมไทยป่ะอาจารย์
กระเทียมไทยค่ะกลีบเล็กๆแบบนี้
ใช้กระเทียมไทย กลีบเล็กๆเลยนะฮะแล้วก็นี่เอามาซอย
ค่ะ อ่า อ่าสับละเอียดแล้วก็เอามาเจียวให้เหลืองค่ะ
แล้วนี่ เอามาเจียวให้หอม เอามาเจียวให้เหลืองนี่ฮะอาจารย์ก็เจียวแล้วเห็นไหมบอกว่าน้ำพริกนะท่านผู้ชมแต่สังเกตนะฮะเริ่มมาเจียวมีผัดแล้วนะฮะ
หอมแล้วก็เหลือง
เราก็มาเจียวก่อนเจียวนี่จนได้แบบนี้
ค่ะ
ทิ้งไว้
ค่ะให้สะเด็ดน้ำมัน
นะครับเสด็จนะ ครับผมแล้วก็
เอ่อกุ้งแห้งค่ะ
เอามา
ป่นหยาบค่ะตำก็ได้
ป่นหยาบหรือตำหยาบก็ได้นะครับเราไม่ต้องการตำละเอียดเพราะต้องการให้มันมีเนื้อหนัง
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะเราต้องไปทอดค่ะ
ใช่นะครับนี่เราก็ตำไว้อาจารย์ก็ตำไว้นี่ออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วก็ อ่าเอาทอด
เอาไปทอด
ค่ะ
ทอดยังไงอาจารย์สุกเลย
ทอดให้กรอบค่ะเหลืองค่ะ
ทอดให้กรอบให้เหลืองกรอบโอ้โหดูดิฮะ เนี่ยฮะเนี่ยกุ้งไปทอดแล้วมันก็กรอบเหลืองอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็เอาไปสะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ
นะครับ พักไว้นะครับ คราวนี้กระเทียมเม็ด
อันนี้กระเทียมสดก็คือตำเหมือนน้ำพริกแต่ว่าใช้หนำเลียบแทน กะปิค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
กระเทียมพริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนแล้วก็เดี๋ยวหนำเลียบค่ะ
แล้วก็แทนที่จะใช้กะปิเราใช้หนำเลียบลงไป นี่แล้วก็ตำนะครับที่บ้านอาจารย์ไม่มีกะปิเหรอครับ
อ่าอันนี้เพื่อแปลกความแปลกใหม่เพราะว่าอันนี้จะได้
อ๋อ อ๋อเป็นความแปลกใหม่
มีรสเค็มแล้วก็หอมค่ะ
อ๋อนี่นะครับแล้วก็ใส่
อ่ากากหมูตะกี้ที่เจียวไว้ลงไปตำค่ะ
กากหมูเมื่อกี้ท่านผู้ชมตำลงไปด้วยน้ำลายไหลแล้วนะครับ
เอา
แล้วก็ตามด้วย
อ่า อันนี้กุ้งแห้งทอดตะกี้นี้
กุ้งแห้งทอดเมื่อสักครู่ตามลงไปอีกนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับกลิ่นมาเลยตอนนี้แล้วก็
อันนี้ก็คือกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียวเอาลงไปตำอีกนะฮะ
โอ้
นี่คือความเด็ดดวงนะฮะดูนึกว่าเสร็จนะฮะท่านผู้ชมดูโอ้นี่ก็แค่นี้ตำไม่ใช่ฮะเดี๋ยว
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวปรุงรสนะครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่เลยนะอาจารย์นะ
น้ำปลานี้ต้องชิมหนำเลียบก่อนนะคะเพราะหนำเลียบบางกระป๋องนี้จะเค็มมากเพราะว่า
เอาหน่อยนึงเหรอ อ๋อเหรอฮะ ถ้าเค็มไม่ต้องใส่เลย
ค่ะดองมานานเค็มมากก็จะไม่ต้องใส่
อ๋อ ถ้าไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาได้
ใส่น้ำปลาได้นิดหน่อยแล้ว
แล้วก็แต่งรสด้วยน้ำมะนาว
น้ำมะนาวค่ะ
นี่ครับ
นี่ก็เสร็จแล้วต่อไปก็
นี่เหมือนเสร็จเลยนะฮะใครไม่รู้ก็นึกเอามากินเปล่า
ค่ะ
อ้าว
เอาไปผัดค่ะ
เปล่ายังไม่จบ เอาไปผัดครับ
ให้หอม
เอาไปผัดอีกครับ เอาไปผัดให้หอม
ผัดให้หอมแล้วก็ชุ่มค่ะ มันจะชุ่มน้ำมัน
นี่ มันจะชุ่มน้ำมันท่านผู้ชมที่ผัดนะน้ำมันซึ่งเราใส่ไม่เยอะหรอก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นิดเดียวค่ะ
แต่ว่ามันจะออก
ก็จะมีในกากหมูนะคะ
ใช่มันจะออกมาจากกากหมูมันจะชุ่มๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ให้ชุ่มชุ่ม
ผัดไปเรื่อยๆเอาเอาต้นกลิ่นเตะ
หอมกลิ่นหอมแล้วก็
เตะจมูก
ลักษณะเนื้อชุ่มเห็นไหมคะจะ
ลักษณะเนื้อชุ่ม
ค่ะจะชุ่ม
นี่เอาไปผัดอย่างนี้นะฮะ โอ้โหอาจารย์นะจะเป็นลมอยู่แล้วฮะอาจารย์ เนี่ยได้กลิ่นก็จะแย่อยู่แล้ว อาจารย์และนี่เป็นอัน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ ง่ายไหมคะ
ได้น้ำพริกหนำเลียบครับ อาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวก่อนนะฮะพวกเราสังเกตว่าฮะ
ครับ
เราทั้งสี่คนสังเกตว่าที่อาจารย์ทำมาทั้งหมด อาจารย์ทำคนเดียว และไอ้พวกนี้มาทำไมครับ
อ่า
อ๋อ ช่วยเตรียม
ไอ้พวกนี้มาขอถ่ายมาถ่ายขอออกทีวี
เตรียมของเตรียมของ หั่นกระเทียมหั่นอะไรให้
ไม่ใช่ครับ
มา
อาจารย์ฮัน
เขามาทำนี่
นี่แกะสลัก
อย่างนี้ค่ะ
แกะสลักเด็กพวกนี้ท่านผู้ชมครับแกะสลักถ้าท่านมีกรอนประตูที่ไหนมีปัญหา
อืม นั่นนั่นนั่น
แกะสลักไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่แกะสลักอย่างนั้น
แกะสลักมือ
นั่น
ไม่ใช่
ไม้
เขาไม่ได้อยากมาออกทีวีเขามาแกะสลักแต่แต่งหน้ามาเฉย
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
ๆไม่ได้แต่งอ่า
แต่งหน้าทำผมมาอ๋อ
นอกจากนั้นยังคว้าเก้าอี้มานั่งแถวหน้าด้วย
เอ อนะฮะอ่ะ อาจารย์ฮะน้ำพริกหนำเลียบต้องกินคู่กับอะไร
เออก็จะกินคู่กับผัก ผักน้ำพริกธรรมดาเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็คนโบราณเขาจะมักจะรับประทานกับปลาปลาปลาย่างหรือปลา
ครับ
อ๋อ
ทอดปลาอะไรก็ได้ที่เขามี
ปลา ปลาย่างปลาทอดปลาย่างนี่ของเราก็อันนี้เราตัวอย่างคือปลาดุกปลาดุกย่าง
ค่ะ ค่ะมีปลาดุกแล้วก็ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลนะครับ
ปลานิลเอาตามที่มีเนี่ยค่ะ
นี่แหละนะฮะ
ค่ะ ทาน แหนมเขาเรียกแหนม
แหนมแหนมด้วย
แนมอืม
ทานแหนมกับน้ำพริก
ผมไม่เห็นตรงไหนผมไม่เห็นตรงไหนยาก
ใช่ก็ก็
ไม่เห็นตรงไหนที่จะต้องพูดซ้ำนะฮะ
เพียงแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเราเอาเอ่อน้ำเลียบมาแทนกะปิ
อืมอืม ใช่
ครับ
ค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เพิ่มมาอย่างคือหลังจากนั้นเอาน้ำพริกลงไปผัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วท่านต้องดูนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าน้ำเลียบของท่านมันเค็มอยู่แล้วก็น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่
ครับ
ใช่
แต่แต่ครับแต่ของผมเนี่ยผมว่าแตกต่างตรงที่ว่ามีกากหมูนี่แหละ
นะครับแต่ถ้า ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นน้ำพริกที่ใส่กากหมูเออแปลก
ค่ะ
ใส่กากหมูใส่
นะ
ทีนี้ทีนี้พอพอพอมันเป็นแบบว่าแซนด์วิชกับ
กุ้งแห้งด้วย โอ้โห
อ่าทำไป
หนำเรียบเนี่ย
โอ้โห
โกอินเตอร์
คือ มันมันจะเป็นรสชาติแบบไหนอะครับ
เราต้องลองไงฮะอาจารย์ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะลอง
คือ I don't know เลยว่า
ค่ะเชิญ ค่ะ
โอ้โห
แซนด์วิช
I don't know
อาจารย์อาจารย์เจอนี่นี่ครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
เจอนี่
อาเชิญค่ะ
ดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์โต
ก็ได้แค่นั้นนะฮะ
อ่าลองเลยค่ะ
I don't know ครับผม
คืออย่างนี้อาจารย์บอกว่าความจริงเรากินกับข้าวสวยนี่ล่ะแต่ว่ามาสมัยใหม่ก็มาประยุกต์
ครับ
ค่ะ
กินกับขนมปังทาคล้ายๆกับว่าเราทาน้ำพริกเผาก็ได้
ค่ะแต่แต่อันนี้นี่มีเขียนไว้ในตำรับนะคะ
ครับ
อ๋อตั้งแต่สมัยนู้น
ค่ะไม่ได้อาจารย์ประยุกต์เองนะคะ
เหรอฮะ
ค่ะ เขียนไว้
ว้าวท่านผู้ชม
สำหรับทาขนมปังแซนด์วิชเขาจะเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ
จริงเหรอ
โอ้ยถ้าอาจารย์พูดขนาดนี้เวลาผมว้าวแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าผมว้าวแบบนี้แบบสมัยใหม่
ครับ
ครับ
ต้องว้าวแบบอาจารย์จะรู้จักอยู่คนเดียวไม่อาจารย์จะรู้จักอยู่คนเดียวผมต้องพูดว่าว้าวมันโลมีดาวเอ๊
ยังไงครับผม
ทันนะทันรุ่นนี้ทันฮะ
ค่ะ ทานค่ะ
ว้าวมันโลมีดาว
เอ้ย อะไร พี่โก้
ท่านผู้ชม
ไม่ทันครับ
ช่างเหอะคนยุคเดียวกันเขา
ว้าวพวกนี้ไม่ทันนะอาจารย์นะ
ค่ะไม่ทัน
คุยกัน
ไม่ทันพวกนี้พวกพวกนี้อะไรนะว่าอะไรนะ
ว้าวมันเริ่มมีดาว
ว่าอะไรนะ
อะไรบอกว่า
ว่าอาจารย์เหรอ
ก็เป็นคำที่ทันสมัย
ไม่ใช่หนูจะบอกบอกพี่อ้อบอกว่า
คำดี
เนี่ยเราควรจะมากินกันได้แล้ว
อ๋อ
สำหรับคลุกข้าวค่ะจะคลุกข้าวอร่อย
สมัยก่อนน่ะเขาไม่พูดว้าวครับสมัยคนสมัยก่อนเวลาตกใจเขาจะว้าวมันโลมีดาวใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ทันอาจารย์แก่โอ้โห
ค่ะ
ผมเอาผมให้แก่ด้วยอาจารย์นะอาจารย์ผมจะลองดูแบบนี้
อีกแล้วพี่โก้
ค่ะลองทานดูนะคะ
นะ
อืม
เดี๋ยวนะฮะ ตายแล้วอ่ะ
เรียกขอโทษนะผมผมเข้าปากไปแล้วบอกเดี๋ยวนะฮะรอดูก่อนเดี๋ยวนี่ฮะ
อืม
อ่ะครับ
อร่อยอร่อยอาจารย์
เป็นไงคะ มันจะรสชาติแปลกอะค่ะ
อืม
อืม
อร่อย
เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต
ว้าว
ว้าวมาโลมีดาว
ใช่เหรอ
อ้าวคนแก่ๆดูเชื่ออ่ะคนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดูรู้จัก
นี่นะแซนด์วิช
อืม
ว้าวมาโลมีดาว
อ่าอืม อืมเป็นไงบ้าง
อืมโอ้โห
อืมอืมใช้ได้ใช้ได้อืม
จริงๆอาจารย์อาจารย์อร่อยอาจารย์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 อืม
เออ อืมอืม
ว้าวมาโลมีดาว
นั่นนี่ฮะนี่ฮะ
เออโอเคโอเค
อ๋อนี่ใส่กากหมูไปอีก
มีกากหมูเพิ่ม
เติมเติม
อ่าอ่าอืม
เติมแล้วก็มีคนเอาพริกหวังดี
หวังดีใส่ให้หนึ่งเม็ด
อ่า
คิดว่าพริกหนึ่งเม็ดนี่มันจะทำอะไรหนูได้ใช่ไหม
โอ้โถเอ้ย
เอออ่ะเดี๋ยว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 นี่ดูผมทานแซนด์วิชนี่
อืม
นะฮะนี่เขามาประกบแล้วก็มาใส่ผักด้วยใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
อร่อยขนาดไหนลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่พริกไหม
ฮะ ไม่ได้ใส่นะ
เออ ว้าว
ได้กินสักทีเชิญ
อืม
อือหือ กินพริกได้เลยทั้งเม็ด
อืม
ว้าวมันรสไม่ดาว
อร่อยนะท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมต้องลองไปทำทานดูนะครับน้ำพริกหนำเลียบจะทานแบบนี้ก็ได้ตามที่เพิ่งรู้มีเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังแล้วตกใจมากท่านเขียนไว้เลย
ท่านเขียนไว้อย่างนี้ ค่ะเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ
หนูว่าเหมือนแบบว่าทำมาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือเปล่า
อือ เออเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
อาจจะเป็นไปได้นะ
อืมสมัยตอนที่เรามาจากฝรั่งเศสเลยดิ
ครับ
ใช่ไหม
เออ ที่มาขึ้นที่คลองเตยอ่ะแล้วก็มาเจอน้ำพริกนี่แหละ
อาจารย์เชิญ อาจารย์เชิญตรงกลางครับ อาจารย์เชิญตรงกลางครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับผม
อร่อยครับอาจารย์
ครับอร่อยครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อัมพรศรีนะครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดลองทำดูครับเมนูนี้น้ำพริกหนำเลียบท่านจะรักเมนูนี้ผมการันตีได้แต่ว่าถ้าจะกินอย่างไทยๆก็กินกับปลาด้วยนะฮะ
ใช่ครับที่สำคัญ
ครับ
พวกนี้พวกนี้เมื่อกี้กินข้าวแล้วไม่กินปลาเลยนะ
นะฮะ
อ่าฮะ
ฮะตลกมากอะไรครับ
ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมพอเมนูนี้เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ
ครับ อืม
ว้าวมาโลมีดาว
ว้าวมาโลมีดาว ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บะโลมีดาว บะโลมีดาว
อาจารย์ทันใช่ไหมว่ามาโลมีดาว
ร้านเจโนรีปากน้ำปราณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาปากน้ำปราณจังหวัดประจวบถ้าไม่กินข้าวต้มปลาโหระพาถือว่าผิด
ใครชอบทานแกงจืดซุปเข้มข้นอันนี้คือสุดยอด
ผมการันตีท่านผู้ชมได้ว่าอร่อยสุดๆเผือกหิมะครับ
หอมมากคุณผู้ชมครับมันจะหอมแบบหอมแบบกลิ่นเผือกทอดอ่ะ
เพราะมันกรอบข้างนอก
ความ
มันกรอบนอกนุ่มในอืม
ความหวานก็ตัดเค็มนิดๆพอดีเป๊ะเลย
เพอร์เฟกต์มาก สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน